จริงๆเนี่ยเดี๋ยวใหม่ก็มีก็ยังจำเราใหม่ อืม ยังไม่ใช่กัน
มาพี่น้องมามากินข้าวนำกันจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ กราบก่อนพี่น้องมากราบไปสิโดนบ่าย กินข้าวบ่มีมารยาทว่ะ
เด้าโอ้บอกผากไอ้แดกแล้วเด้าบอกเว้นมึงเอ้ย ตอนนี้บาปแดกละบาปมึงบอกสันดาน
รักกินข้าวบ่ลูก
มึงเคยแค่เอฟซีอยู่บอกอีเป็ด
ดังไปคลินิกเด็ก
อืม
เอ้ยไปบ่ไปกันแล้วจะข้อปอนแล้วลูกมึงก็จะมาหานางบรรยายบอกคนอย่างอยากได้เงินบ่ดูอยากได้เงินบ่ ป้าลุงโอนเงินมาทำแม่หลานป่วยแห้งบ่มีเงินเด้มื้อนั้นมื้อแรกไปคลินิกเด็กเด้
ย่ำเผ็ดย่ำอยากเท่า ย่ำคือ บ้างอย่าง
มาหน้าเนาะ เขามีอาการไข้ตั้งแต่อยู่ลาวแล้วพี่น้อง มันไม่มามุกดาหารไข่ปุ๊บตอนอยู่ลาวมันเป็นน้ำมูกไหลมันนูกเหี่ยเป็นหวัดมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันเลยเลือดรัง
มึงคือว่ามึงสิบ่อธิบายอีเป็ด
เหี่ยมันซื้อยา มันมันเป็นแห้งถึงมาฮอดพี่
มึงสิตอบมาที่แตกติมึงก็ว่าสูสิเอาอโหสิกรรมสูก็ว่าสูบ่ตอบ
คนว่าแต่อยู่ในใจน้อยไปเฮ็ดที่ไข่พอมามุกดาหารไข่รด
ฮะ สูก็ว่าสูสิบ่ตอบ
ปากเป็นอะไรสิวะ
พวกตอแหลแค่นี้มึงโลดสูมึงแค่นี้ล่ะ
เขาอยากให้ลูกไข่ว่าได้มามา
อืม
ของยังของตายเนาะ
อืม
คนแบบสูบ่สิบ่เฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้สิเฮ็ดได้แดก
มันบอกว่า มักโซ่มักเว้าเป็นปากเป็นค่ะ แต่นินทาคนก็จะดีใจค่ะกันเนาะ
เอ๊ะติดแก้มกูว่าแล้วกูว่าแล้ว พวกสูอันบ่ตอบคอมเมนต์แดกสูสิเอาหยังแดก กูมีสูมีงานเฮ็ดได้อยู่แค่นี้
เพิ่นยากนำเฮาคือเพิ่นส่งเงินให้เฮากินเดือนละหมื่น
พวกหนังสมองกะโหลกหนา เขาสิส่งให้พ่อมึงแดกกันหยังอีปอบมึงเขามึงคลิปมึงก็ถือว่าบุญหรอตัว
ก็ให้กูเดือนละหมื่นแล้วเสียค่ามันอยู่ ให้กินพอดำบ่ตาย
เอาเขาให้ด้ามกินพ่อมาตายกับบุญกะโหลกหนังหนามึงก็ต้องอีปอบมันเป็นญาติกูโหติกาเขาแหม หวีอีห่านี่มันคือกล้าเว้า
ถ้าบอกเรื่องเงินพอเฮาอยากได้มันก็มาช่วยเหลือ
หวีลูกอีหมามันจะเป็นหมาคักเนาะ
คือมันเรื่อง คนเฮามันบ่มีก็เว้ามันบ่มีอืม ว่าขึ้นว่าแต่เรื่องเงินอยากให้แต่คนช่วยเหลืออืม ไผจะเป็นภาระคือกันแหละกูมื้อน่ะต้องดิ้นรนด้วยตัวเองเหรอ
มึงมาบอกใครมึงบอกมึงปุ่นอีเป็ด อีหน่าแลอีหัวเปียกอีหัวเมียกอีสกปรก คือสิบ่ได้อาบน้ำเนาะสภาพ
เราอยากมือเนาะ ขนาด
ประมาณเฮาเว้าแนวหนึ่งรับหลังเว้าแนวหนึ่งหน้าไหวหลังหลอก
อืม
โอ้ยมึงจะมาเว้าถอ มึงสิมานั่งเว้าให้ให้ขวัญพื้นเขาออกหน้าโซเชียลเฮ็ดหยังนั่นมึงก็บ่ไปคุยกันสองคน
คุยกันกูมือกูมือพี่น้องคนเฮาเว้านำกันม้อยม้อย มาพอเขาว่าว่างสไตล์เขาปุ๊บไปนินทาเขาหลดนะ
ก็มึงก็อยู่เดี๋ยวนี้ก็วางสายมึงก็มานินทาเขาบ่นี่อีเป็ดมึงก็ว่าไปเคลียร์กับเขา
คน คนทำหลังที่บอก อืมซอยเรือเท่าไรก็ซอยได้ก็ซอยอืม เราไม่ได้ซอยครอบครัวเขาไม่ได้มันด้วย
เอามาจมให้เขาเถอะเขาซอยเหลือกับของบ่เดี๋ยวนี้
เวลานั้นจากไหนเขาอธิบายเรื่องครอบครัวมันฟังมัน
ผมก็ไปเคลียร์เขาทำแม่มึงจะมาบอกให้คนฟังทั่วโลกเขาด่ามึงจะนี่
ฟัง ว่ามึงนินทากูมันบ่
ตอนนี้กูด่าสูด่าคนด่ารับให้ได้อีเป็ดบอกผ้า
ด่ามึงไม่ได้มึงยังตื่นตอน
บอกผี
ในนี้ในหนึ่งคุณว่าออกขาสอกออกขาว่า
หน้าด้าน
อืม พอคุณพ้นเหรอ
มึงได้ว่าออกทั่วโลกมึงว่าออกโลกโซเชียลมึงก็รับให้ได้
ว่าไปทั่ว
อืม
ว่าคือ
บอกไปทั่วแม่มึงใส่กูบอกอยู่ในเรื่องดูของมึงน่ะนี่ทั่ววิสัย
นั่นว่าเขาออกขาว่า อืม
บอกเป็ด
สรุปแล้วมึงหักกูมึงฟังกูอ่ะ
บอกผีลงใส่ลงปอดมึง
มึงเขามาครอบครัวกูเขามานู่นนี่นั่นเนี่ยมึงเขามาเพื่ออยากให้กูบอกอย่างให้มึงฟังบอก เป็นตะซัก
ก็เขารู้มึงว่ามึงหนาเงินไหมอีเป็ด
มึงก็ยังกระเลือกกระล้นจากความกู
มึงก็อยากเอาน้ำเขาพอมึงคิดอยากได้เงินน้ำเขา อีหนาล่าอีหนาแล
บอกพูดพวกด่ามันบอกพูดในเฟซบุ๊กนะพี่น้อง
วิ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 
พวก เอฟ ซี นี่แหละ
อีหานี่คือผีเป็ดหนาคือแหลงแต่ขี้เกียจเสียสู
อย่ามาวนมาวน มาคุยกับเขามัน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 
หน้าเขาฟ้าและลูกสาว
สั้นๆกันสิพอรับรับปุ๊บไปนินทาเขา
อีขี้ถูดใหญ่เอ้ย เอ้ยอ้วนทั้งบักแดงหน่อยทั้งหมาสามหมาบ้านหลังนี้ฉันเป็นอ้วนค่ะอ้วนแน่สิพี่น้องสามตัว
ใจเหรอวะ จะมาเรียกครอบครัวเขา
เขาจะไปเลี้ยงครอบครัวหยังว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขาอีหน้าด้าน อีหน้าร้ายเสียเส้นบ่มึง
เวลา มีปัญหายังนี่กันปรึกษาได้อันนั้นได้อันนี้ได้มึงฉี่กูนี่อืมพอกูปรึกษามึงจ่อยยังกูได้
เอื้อบอกแล้วว่ามันอยากได้เงินอย่าไปให้คำปรึกษา
ว่ากูจะบอก
มันอยากได้เงินเอาเงินไปให้มันอย่างเดียวมันว่า เอื้อหูขี่เลยบ่
แบบ
ก็น้ำพัง
แซ่บตัวมึงบอกปอบมีหยังมึงบ่แซ่บบอกเว้น
มันมึงฝันนะมึงจะติดต่อหากูกูบอกมึงแล้วกูทำมึงเอง บอกมึงเลยนะ